สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับเมนูไม่ยุ่งยากเท่าไหร่นะฮะ เมนูเพื่อสุขภาพก็ว่าได้นะฮะ จากช่อง ง่ายๆสไตล์ลุงนัสวันนี้ เราจะมาทำปลาทับทิมนะฮะ ปลาทับทิมนึ่งกันนะฮะ ปลาทับทิมนึ่งก็มีประโยชน์ต่อร่างกายมหาศาลทีเดียวเพราะว่าเป็นปลานะฮะ ก็มีโอเมก้าสามนะฮะ บำรุงสมองบำรุงประสาทนะฮะ ก็นี่แหละฮะ เพิ่งไปตลาดกลับมาก็ดูสิฮะ ซื้อปลาแต่แตะเนี่ย เนื้อมันไม่บุบ เนื้อไม่บุ๋มก็แสดงว่าปลาสด ตาใสก็สดเนี่ยนะฮะ อ่า ก็ได้มะกรูดมาเนาะ ก็เอาใบมะกรูดนี่แหละนะฮะ ลองลอง ก้น ก้นซึ้งนะฮะ ก้นซึ้งนะฮะ ค่อยๆเด็ดไปนะฮะ ก็ทำตามได้เลย ทำตามแล้วก็เป็นนะฮะ ไม่ใช่ไม่เป็น เพราะว่าลุงจะทำแบบช้าๆให้ดูนะฮะ เป็นขั้นเป็นตอนเลยนะครับผม เพื่อเราจะได้ทานปลาอร่อยๆกันนะ แล้วก็มีประโยชน์ด้วยไม่มีสารพิษใดๆทั้งสิ้นนะฮะ เพราะเรา อ่า เราเอามานึ่งนะฮะ เอามานึ่งธรรมดาธรรมดานี่แหละนะฮะ แล้วก็ทำน้ำจิ้มรสเด็ดๆสักหน่อยหนึ่งนะฮะ ก็อร่อยแล้วนะครับผมนะ อ่า ลุงก็เอาผักนะฮะ เอาผักที่เราจะใช้เป็นแกล้มกับปลาเนี่ยเวลาเราเอาไปทานนะฮะ ใส่รองก้นไว้ข้างล่างเหมือนกับต้มผักไว้เลยเนาะ เพราะว่าเอาปลาวางไว้ข้างบนนั้น เพราะฉะนั้นเมื่อปลาได้รับความร้อนนะฮะ น้ำของปลาหรือว่า ความอร่อยที่มันออกไปจากตัวปลาเนี่ยฮะ มันก็จะผ่านผักนะฮะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราทานผักเราก็จะได้กลิ่นหอมนะฮะ ไม่ใช่กลิ่นคาวนะ กลิ่นหอมของปลานะฮะ ก็จะเข้าไปซึมอยู่ในผักนะฮะ นี่แหละฮะ เห็นไหมฮะ ลุงก็จะเอาผักที่จะเอาไปเป็นเครื่องเคียงเนี่ย นะฮะ เอาไว้ข้างล่างทั้งหมดเลยเนาะ นะฮะ เดี๋ยวเราก็เอาออกมาสามารถ อ่านำมาเป็นผักรับประทานได้นะฮะ โดยที่เราไม่ต้องต้มนะ ไม่ต้องต้มใหม่กับน้ำเปล่าๆ เพราะว่าน้ำของปลาเนี่ยก็เหมือนกับน้ำซุปนั่นเองนะฮะ น้ำที่ออกจากตัวปลาเนี่ยเป็นน้ำเหมือนน้ำซุป เพราะฉะนั้นน้ำซุปที่ประโยชน์ที่ออกจากตัวปลาเนี่ยนะฮะ มันก็จะแทรกซึมเข้าไปในผักของเรานะฮะ ผักก็มีหลากหลายชนิดทีเดียวนะฮะ ลุงก็เอาผักไว้ข้างล่างเลยเนาะ ใครจะทำตามก็ทำได้ ปลานี่เป็นปลาตัวใหญ่ อุตส่าห์ไปเลือกตัวเล็กแล้วนะฮะ มันไม่มีนะฮะ หางก็ยาวออกมา ไอ้ซึ้งมันก็อันเล็กนะฮะ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยๆดัดแปลงไปนะฮะ แล้วเราก็ทำได้นะครับผม แล้วก็ให้มันหอมๆก็เอาตะไคร้นะฮะ แล้วก็เอาเนี่ยข่ายัดเข้าไปในท้องปลา แล้วก็ตะไคร้นะฮะ ยัดเข้าไปเพื่อจะให้มันกลิ่น นะ ให้มันกลิ่นหอมของตะไคร้ใบมะกรูดต่างๆที่เรายัดเข้าไปก็เป็นเนี่ย อ๋อ ก็จะมีเนี่ยประเภทที่ว่า ก็มีรากผักชีด้วยนะฮะ รากผักชี ตะไคร้ใบมะกรูดเนี่ยก็พยายามขยำขยำหน่อยเพราะว่าให้กลิ่นหอมของมะกรูดหรือให้น้ำหอมของใบมะกรูด มันออกมันจะได้แทรกซึมเข้าไปเนื้อปลาของเรานะฮะ ส่วนไอ้ความหอม ที่มาจากด้านล่างนั้น เนี่ยก็เอารากผักชีนะรากผักชีทั้งไทย รากผักชีฝรั่งเลยนะฮะยัดเข้าไปในท้องนะฮะ อ่านะฮะ เพื่อความหอมอีกทีหนึ่งนะฮะหลังจากที่ด้านล่างก็มีแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นปลาจะไม่คาวนะฮะ อ่านี่คือผักชีฝรั่งนะฮะ เราเรียกกันว่าผักชีฝรั่งนะครับผม อ่าหรือ เอ่อ แต่จริงๆแล้วมันก็คือใบขึ้นช่ายนะฮะใบขึ้นช่าย นะฮะใบขึ้นช่ายนั่นเองนะฮะที่เอามานะฮะ นะฮะไม่ได้ผักชีฝรั่งมาขอประทานอภัยด้วยเอาใบขึ้นช่ายมาแทนนะเพราะว่าผักชีฝรั่งเขาบอกว่าไม่ไม่ไม่เมนะฮะ ก็เลยเอาใบขึ้นช่ายมาแทนขึ้นช่ายก็ใช้ได้หอมนะฮะหอมนะฮะ หอมทีเดียวนะฮะนี่รากผักชีมันตกอยู่ <laughs> มันหั่นแล้วลืมหยิบเข้าไปในท้องปลาเอาเอาเอาเพื่อความหอมนะฮะ อ่ะอ่าลุงเอาใบขึ้นช่ายย้ำว่าใบขึ้นช่ายนะ และก็ต้นหอมด้วยนะฮะเนี่ยเสร็จแล้วนะฮะ ใส่เสร็จแล้วไม่ใช่ว่านึ่งเสร็จนะ <laughs> เนี่ยตั้งน้ำไม่เดือดแล้วนะฮะในซึ้งของเรานะ แล้วก็เอาปลาเนี่ยนะฮะ เข้าไปวางนะฮะนี่ กำลังจะทำนึ่งแล้วนะฮะนี่นึ่ง นึ่งแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้แหละนะฮะ อ่า ทำทานเองเนี่ยอร่อยนะเพราะปลาสด นะฮะให้เขาทำมาให้นะฮะไม่ให้เขาไปบังไปบังจ้ะไม่ต้องไปบังไม่ต้องไปตัดหาง นะฮะไม่ต้องไปตัดหัวตัดแล้วมันจะไม่สวยดูไม่สวยงามเวลาเราไปจัดจาน มันจะไม่สวยงามเนาะ นะฮะอย่างนี้แหละฮะนี่สักพักหนึ่งก็อ่าเสร็จแล้วนะฮะเนี่ยเสร็จแล้วนะฮะคือไม่ใช่เสร็จแล้วหรอกสุกแล้ว <laughs> ก็ว่ากันไปเนาะอย่าถืออย่าสาคนแก่เลยก็ พูดไปนะอ่านะฮะเนี่ยสุกแล้วนะครับผมเนี่ยอ่ามองอย่างนี้ก็อืมหน้าตาก็น่ารับประทานทีเดียวนะฮะแต่ไม่แน่ใจก็ตั้งไว้อีกพักนะก็มองเห็นแล้วเรามันน่าจะสุกแล้วนะมันใกล้แล้วล่ะเนี่ยในโดยสายตานะฮะ เพราะเรามองเห็นอยู่แล้วนะฮะก็ขออีกสักพักหนึ่งกันแล้วกันเดี๋ยวเปิดมาไม่สุกแล้วมันก็ไม่สวยนะเสียฟอร์มนะรักษาฟอร์มก่อนนะเปิดมาต้องสุกครับเปิดแล้วจืดนะโอ้โหอย่างนี้สุกแน่นอน นะอย่างนี้สุกแน่นอนถ้าท่านไม่แน่ใจว่าสุกหรือไม่เนี่ย ก็ถ้าท่านเป็นมือใหม่นะมือใหม่หัดขับมือใหม่หัดทำเนี่ยนะฮะ ก็ ใช้ส้อมนะฮะเอาไปจิ้มดูนี่ทำให้ดูนะแต่ลุงอะมือเก่าแล้วรู้ว่าสุกแต่เอามาส้อมเอาไปทำให้ดูเฉยๆว่าถ้าท่านไม่แน่ใจท่านก็ส้อมไปจิ้มดูนะฮะ สำหรับลุงนั้นไม่ต้องนะฮะมือเก่าแล้ว <laughs> เนี่ยเห็นไหมฮะอยู่ในซึ้งไม่อย่างน่าทานขนาดนี้เลยนี่เราไม่ได้ใส่อะไรเลยนะฮะ นี่นะฮะเสร็จแล้วเห็นไหมฮะเสร็จแล้วละนะฮะหน้าตาสวยน่ารับประทานทีเดียวเชียวอย่าลืมนะฮะถ้าชอบก็ขอความกรุณากดไลค์กดแชร์ให้ลุงด้วยเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปของลุงนะฮะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนโชคดีครับทุกท่านลุงลาก่อนนะครับสวัสดีครับ